สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DowntoEarth Podcast นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องของการจัดการความรู้สึก และความคิดในหัวนะครับ ด้วยการเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ แนวคิดนี้อาจจะดูแตกต่างไปสักหน่อยนะครับ แต่ผมก็อยากจะให้ตัวอย่างหลายๆตัวนะฮะ ในการที่เราช่วยจัดการความคิดได้ เพราะว่าในส่วนตัวของผมเองบาง บางแกปบาง บางร่องมันใช้ได้ แล้วก็อีกสองวันอาจจะใช้ไม่ได้ แต่ว่าพอเรานึกถึง ตัวไหนขึ้นมาใช้ได้ เราก็ ดึงตัวนั้นขึ้นมาใช้นะครับ แต่ผมว่า นะฮะในวิธีการนี้มันน่าช่วยในการจัดการอารมณ์แล้วก็ความเครียดที่มีโครงสร้างได้มากขึ้นนะฮะ ก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าผมมีความเครียดความกังวลนะฮะที่มักจะวิ่งเข้าหาโดยการเราควบคุมมันไม่ได้นะครับ ก็ อย่างที่ได้อัดไปก่อนหน้านั้นเคยพูดคุยกับ ChatGPT นะครับเพื่อขอคำแนะนำซึ่ง ChatGPT ก็ได้แนะนำลองมองความรู้สึกต่างๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น character ต่างๆที่ผมได้อัดไปแล้วนะครับ แล้วก็ก็เลยคิดมาเรื่องของการที่เปลี่ยนลองให้มันเป็นส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ที่มีหน้าที่ของมันแล้วชีวิตของเราก็เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นนะฮะที่มันจะต้องฟังก์ชันงานนะครับว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ได้นะครับ มันต้องมีทั้งประกอบด้วยหลายๆส่วนนะครับ ซึ่งทำให้เรามองเห็นแล้วก็แต่ละส่วนนะฮะแล้วก็ช่วยจัดการกับพวกมันได้ดีขึ้น นะครับผม มาครับก็ในเอ่อเราลองนึกภาพดูนะครับว่า ตัวเราเนี่ยครับเป็นระบบเป็นเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับที่ทำงานนะครับ ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆก็จะทำงาน ต่างๆแตกต่างไปแต่ว่าทุกอย่างมันต้องประกอบกันนะฮะเพื่อเพื่อที่จะสามารถที่จะทำงานด้วยกันไปได้นะฮะก็เริ่มต้นเลยนะฮะก็คือ เรื่องของที่ถ้าสืบเนื่องจาก ตัว character ก่อนหน้านี้ก็คือจอห์นนี่นะฮะจอห์นนี่ก็คือความเครียดที่เป็นตัวแทนความเครียดนะฮะก็คือ ซี พี ยู นะครับหรือหน่วยประมวลผลกลางนะครับก็ต้องแบกรับภาระในการประมวลผลนะครับอยู่ตลอดนะครับในหลายเรื่องในการที่ ประมวลผลถ้าเกิดมันประมวลมากเกินไปนะครับประมวล ถี่เกินไปประมวลคิดมากเกินไปนะครับมันก็ทำให้ระบบเนี่ยต้องรับมือกับเรื่องราวที่ซับซ้อนนะครับแล้วเราก็จะต้องให้บริหารให้ ซี พี ยู อย่างจอห์นเนี่ยจอห์นอย่างจอห์นนี่เนี่ยนะครับทำงานอย่างสมดุลที่สุดนะครับไม่ให้เกิด meltdown ลงไปในบอร์ดนะครับไม่ให้ ประมวลผลจนร้อนจน lag นะครับผม นะฮะต่อมาก็คือแดนนี่หรือว่าความผิดหวังนะครับความผิดหวังก็เหมือน แรม นะครับก็คือ แรม เนี่ยก็แบกข้อมูลเก่าๆนะฮะมีหน้าที่ต้องเคลียร์ทิ้งนะครับ มีหน้าที่ก็เวลาแรมเราค้างใช่ไหมฮะเราก็อาจจะต้อง restart หรือไม่งั้นเราก็ต้องฝึกจนให้แรมเนี่ยมันมันเยอะนะครับเราจะได้ทำได้หลายอย่างมากขึ้นหรือล้มได้บ่อยๆนะครับแล้วควรได้ล้างออกมาถึงจุดหนึ่งการเคลียร์แรมที่ดีก็คือการปล่อยวางข้อมูลที่ไม่จำเป็น เพื่อให้ระบบนะไม่อืดแล้วก็ทำงานได้ช้าลงนะครับต่อมาพีเตอร์นะครับก็คือ people pleaser หรือการทำให้คนอื่นพอใจนะครับ ก็ระบบ ก็คือระบบ input output นะฮะ ก็คือเป็นระบบ input output ที่ต้องรับและส่งข้อมูล ภายนอกภายในนะฮะ แต่เราถ้าเรารับข้อมูลคำคำขอจากภายนอกหรือว่า เราไม่ได้พินิจพิเคราะห์นะครับ ก็ทำให้ระบบ ของเราทำงานหนักจนเกินไป แล้วก็เราละเลยตัวเอง นะครับ ต่อมาคือแซมนะครับ แซมก็คือความกลัว นะครับ ความ ต้องการการเอาตัวรอดนะครับผมก็หรือว่าเป็น security anxiety นะครับผม หรือ survival anxiety นะครับแซมก็คือความกลัวในชีวิตนะฮะที่เปรียบเสมือนระบบรักษาความปลอดภัยหรือแอนตี้ไวรัสนะฮะที่คอยตรวจจับภัยคุกคาม ฮะแต่ถ้าระบบนี้จะตั้งขึ้นสูงเตือนสูงเกินนะฮะมันก็ทำให้ระบบโดยรวมช้าลงแล้วก็อาจจะไม่รันเลย นะครับจึงจำเป็นต้องได้รับการปรับสมดุลฮะ อย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็นะฮะมาถึงตัวพระเอกของเราที่คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องต้องมีไม่งั้นมันก็จะเป็นแค่ เศษ เศษเศษเศษ เป็นแค่เศษเหล็กนะครับ ก็คือเราก็ต้องมีระบบ โอ เอส ใช่ไหมครับ ก็คือ Michael นะครับ Mindfulness แล้วก็ Polla ก็คือตัว People Pleaser เออโทษทีนะฮะ Polla ก็คือตัวเอ่อ Self Esteem หรือว่าความมั่นคงในจิตใจนะครับ ก็คือระบบระบบ ปฏิบัติการ โอ เอส เนี่ย ก็ช่วยทำให้นะครับทุกฟังก์ชันในระบบทำงานได้อย่างประสานกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการความสงบนะครับ หรือว่าเสริมความมั่นคงในจิตใจ นะครับ ทั้งคู่นะคือผู้บริหารหลักนะครับที่ทำให้เรารู้จักกับการจัดการความรู้สึก ความคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หรือว่าจัดการฮาร์ดแวร์ต่างๆแล้วก็ซอฟต์แวร์ต่างๆของเราให้ทำงานไปด้วยกันด้วยดีนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับในการจัดการกับจอห์นนี่กับแซมนะฮะก็ นะฮะเมื่อเย็นนะฮะก่อนที่จะมาการอัดตัวพอดแคสต์เนี่ยผมก็ได้ออกไปปั่นจักรยานนะเพื่อเคลียร์หัว นะครับ แล้วก็ความเครียดนะก็ก็กลับกลายว่าความเครียดเนี่ย ความกดดันนะมันทำให้เราฟุ้งซ่านคิดมากกว่าที่คิดอีกนะครับ เพราะว่าเราปั่นไปเราก็มีความฟุ้งซ่านอยู่ใน สองสาม รอบแรกนะฮะแล้วจนทำให้จิตใจนะฟุ้งซ่านไปหมดนะฮะ จอนนี่นะครับความเครียดนะแบบแซมเนี่ยก็ก็ต่างกระตือรือร้นทำงานจน ซี พี ยู เนี่ยมันค่อนข้างหนักเลย แต่รอบที่ปั่นไปผมรู้สึกได้เลยว่าจิตใจเริ่มจะแฮงก์นะครับเหมือน ซี พี ยู ที่อาจจะทำงานหนักเกินไปแซมก็เข้ามานะครับระบบแอนตี้ไวรัสก็บล็อกจนไม่สามารถที่จะแทบจะฟังก์ชันไม่ได้ และอยากจะหยุดปั่นเลยทีเดียว นะครับแต่ว่าผมก็เลยลองให้ Michael นะครับระบบ โอ เอส นะครับเข้ามาช่วยจัดการนะครับแล้วรู้สึกว่าจอห์นนี่กับแซมก็ต่างร้อนแรงเกินไปละทำให้คอมพิวเตอร์ของผมแฮงก์ได้จริงๆ สิ่งที่ โอ เอส หรือระบบปฏิบัติการอย่าง Michael ทำได้นะครับก็คือการลดการคำนวณใน ซี พี ยู เพื่อให้จอห์นนี่ไม่ร้อนเกินไป และจะไม่ทำให้ระบบพัง และลดการแจ้งเตือนแซมนะครับเพื่อให้ระบบไม่ระแวงจนเกินความจำเป็น แล้วก็ประมวลผลไม่ได้ นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะฮะที่มี โอ เอส นะฮะที่ฉลาดนะครับแล้วก็รู้จักการบริหารจัดการอย่างพอเหมาะสมนะครับซึ่งเราจะเป็น โอ เอส ที่ฉลาดได้นะครับเราก็ต้องฝึกสมาธิอยู่เสมอนะครับหรือว่าถ้าเป็นในเชิงของคอมพิวเตอร์ก็คือเราต้อง เราต้องมีการเคลียร์ ไฟล์ต่างๆให้มันจัดการอยู่ในระบบให้ให้มันไม่ รกนะครับคอมพิวเตอร์ให้มันไม่รกให้มันแรมมันไม่เต็มอยู่ตลอดอะไรเงี้ยนะครับ ทำให้แม้ว่าจะเป็นวันที่หนักนะครับแต่ระบบก็ยังเดินต่อไปได้นะฮะไม่ใช่เพราะว่ามันดีขึ้นหรอกนะฮะแต่ว่ามันเพราะว่า โอ เอส สามารถพาคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ทำงานได้ตลอดทั้งวัน นะครับช่วยให้ผมอยู่กับปัจจุบันขณะนะฮะแล้วก็รับมือกับมันไปได้อย่างที่เป็น นะครับมันไม่ได้ดีขึ้นฮะแต่ว่ามัน มันทำให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะได้ทำให้ ลดความฮีทของเครื่องทำให้ สามารถที่จะ มารับงานใหม่ๆได้จากไม่ได้ติดอยู่ติดอยู่กับความล้มเหลวในแรม นะครับผมสรุปนะฮะก็คือการเข้าใจความรู้สึกของเราผ่านการมองเห็นนะครับในเชิงโครงสร้างก็เหมือนระบบคอมพิวเตอร์นะฮะทำให้เรารู้ว่าถ้าเราเห็นนะเราก็รู้ว่ามันมีอยู่แล้วเราก็สามารถจัดการกับมันได้นะครับเหมือนการมี โอ เอส หรือว่า mindfulness เนี่ยก็ช่วยทำให้เราผ่านสถานการณ์นั้นๆไปได้นะครับแต่เราก็ต้องอยู่กับความรู้สึกทุกอันด้วยเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของมนุษย์ถ้าเรายังเป็นมนุษย์อยู่นะครับ ก็ ไม่มีใครหนีมันได้แต่แค่จะอยู่กับมันได้อย่างไรแล้วก็จะควบคุม ทุกอย่างให้มันสามารถประมวลผลหรือดำรงชีวิตได้อย่างไรนะครับขอให้ทุกคนนะลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับอาจจะเข้ากับคุณไม่เข้ากับคุณนะฮะก็ลองฟังมีอีกหลายเทคนิคนะฮะในความคิดนะฮะก็ แชร์แชร์กันนะครับผมก็ใน วันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับเราพบกันใหม่ตอนหน้านะฮะก่อนที่จะไปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็ขออนุญาตแชร์เรื่องตัวการ โอน บริจาคนะครับผ่าน โรงพยาบาลเด็กนะครับเพื่อที่จะร่วมกันทำบุญนะฮะเราเข้ามาเราก็ ออกแบ่งปันออกไปบ้างนะครับมันจะทำให้ เราเนี่ยนอกจากที่เราจะได้บุญกุศลอะไรต่างๆนะฮะก็นั่นเป็นเรื่องที่เรื่องจับต้องไม่ได้แต่เรื่องจับต้องได้ก็คือคุณจะมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น นะครับจะเป็นคนที่รับแล้วก็ ส่งต่อนะครับทำให้คุณเป็น ตัวแปรสำคัญของสังคมที่ คุณสามารถที่จะมีแรงในการทำงาน วันต่อไปได้ได้เลยนะครับผมก็วันนี้นะฮะก็เป็น อะไรที่ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ลองใช้ทริคนี้ดูนะครับขอบคุณ